มามาจ้ะต้มกระดูกหมูใส่เส้นเส้นเผือกเนาะ ก็ อืมอันนี้แทนโหระพานะพี่น้อง มามาร้อนร้อนจะร้อนร้อนเลย อือหือ ใส่พริกป่นจ้ะใส่พริกป่นใส่ถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอก กระดูกหมู มามาอร่อยด้วยกันจ้า อือหือ ถั่วงอกน่ากิน อืม อร่อยมาก พริกป่นนี้ต้มลงไปด้วยกันเลยนะพี่น้อง โอ้ยง่ายทวนทวน ฮ้อนเลยพี่น้องฮ้อน เปื่อยมาก กระดูกร่อนเลย อืม อืม เข้ากันเป๊ะเลยกับผักนี่ อืม พอมันโดนร้อนมันเลยดำพี่น้อง อืม อืม มันดำ มันโดนร้อน มานะมามามากินกับลูอิสตอรี่จ้า แซ่บๆจ้า อืม แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ มันห่อนมันละอายมันหมอกเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยเด้อถ้ามองบ่ชัด อืม เนื้อหมู เนื้อติดกระดูกนั่นแหละ มันมันเปื่อย ร้อน ร้อนร้อน กับข้าวบ่ายจ้ะพี่น้อง มื้อแรกของวันนี้จ้ะ กับข้าวบ่าย มัวแต่ทำถอนหญ้าข้างบ้านนี่แหละ หน้าร้อนแล้วงานก็เยอะพี่น้อง หญ้าขึ้นเร็วมาก อืมอืมแซ่บแซ่บอืมอืม <coughs> เสียงลูกชายแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ